ผู้ว่าระยองตรวจเยี่ยมและมอบนโยบายการบริหารราชการแก่เรือนจำกลางระยอง และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สอง ตุลาคม หกแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง พร้อมด้วยนายกำธรเวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง และนายศักดาวุธ ศักดิ์เศรษฐ์หัวหน้าสำนักงานจังหวัดระยอง เดินทางไปตรวจเยี่ยม และมอบนโยบายการบริหารราชการแก่เรือนจำกลางระยอง และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรม ณ เรือนจำกลางระยอง ตำบลหนองละลอก อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง โดยนายกฤษณะทิพย์จันทร์ ผบ.เรือนจำกลางระยอง ได้มอบหมายให้นายพิทักษ์ถากทองหลาง นักทัณฑวิทยาชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผบ.เรือนจำกลางระยอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงยุติธรรมในจังหวัดระยอง ให้การต้อนรับและรับมอบนโยบาย พร้อมกันนี้ทางเรือนจำกลางระยองยังได้จัดให้มีการแสดงสวนสนาม และการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทยของผู้ต้องขัง ในการต้อนรับผู้ว่าราชการจังหวัดระยองอีกด้วย นายภาสกรเปิดเผยว่า การลงพื้นที่มอบนโยบายดังกล่าวมุ่งเน้นเป็นการให้รู้จักคน ให้รู้จักการทำงานของแต่ละหน่วยงาน ทั้งนี้เพื่อให้เกิดการประสานความร่วมมือในการขับเคลื่อนการพัฒนาจังหวัดระยองเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเกิดประโยชน์กับประชาชนนะครับ
ที่จะต้อนรับผมด้วยนะครับพร้อมคณะ จริงๆแล้วน่าจะบอกผมล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับ เรือนจำกลางแห่งนี้นะครับ